ถึงแล้วสวนสมุนไพรที่เขาบอกกันว่า มีพืชพันธุ์สมุนไพรมากถึง ห้าร้อยเก้า ชนิด ไหนล่ะ ไปดูหน่อยสิ ว้าว สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าแม่หญิงกำลังหาอะไรอยู่เอ่ยคะ
หาพืชพันธุ์สมุนไพรค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วแม่หญิงมาได้ไง
พี่ชื่ออ้อมค่ะ
พี่อ้อมนะคะ
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตน์แห่งนี้นะคะ
พี่อ้อมไม่ได้ฟังถอยดีกว่ามานานมากเลยอะค่ะ พี่อ้อมช่วยร้องถอยดีกว่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เอาเหรอ
สวนแห่งนี้นะคะเป็นสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นสวนสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ
อ่า
มีพื้นที่ทั้งหมดหกสิบไร่นะคะที่นี่เรารวบรวมสมุนไพรนะคะเสี่ยงสูญพันธุ์ค่ะคุณเจนนี่เพราะว่าเรามีสมุนไพรยี่สิบกลุ่มนะคะแบ่งตามสรรพคุณรักษาของโรคด้วยแล้วก็มีไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดต่างๆเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอยู่ในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็มีสมุนไพรทรงคุณค่าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นต้นไม้ทรงปลูกในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ
ค่ะ
ทรงปลูกไว้ในจังหวัดระยองที่นี่ที่เดียวด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงแล้ว เอาเป็นแบบหงหลงอะไรอย่างนี้มีไหมคะ กินสมุนไพรที่แบบรักหลง
เอ่อ มีค่ะ
ว้าย
<laughs>
จริงเหรอ กินแล้วผู้ชายรักผู้ชายหลงมีจริงเหรอคะ
มีค่ะผู้หลงแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมสมุนไพรที่เราว่ากันดีกว่าค่ะ
ไปสิคะ รออะไรคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นการนั่งรถชมสวนค่ะคุณเจนนี่ค่ะและเป็นที่น่ายินดีนะคะคุณเจนนี่ทางสวนสมุนไพรของเราค่ะได้รับพระราชทานรางวัลกินรีนะคะจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะซึ่งเป็นรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวระดับดีเด่นประเภทแหล่งท่องเที่ยวสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้นั่นเองนะคะจากททท.ค่ะน้องเจนนี่ก็ตอนนี้เอ่อเราจะมีสมุนไพรทั้งสองข้างทางเลยอย่างเช่นด้านนู้นดอกสีขาวนะคะจะเป็นมือนารายหรือพัดนางชีค่ะเป็นพืชฟอกอากาศี
ค่ะ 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 อ๋อพัดนางช
แล้วก็เป็นยาระบายได้ด้วยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงยาค่ะประจำเดือนค่ะ
อุ๊ยแต่ว่า
เหมาะสำหรับคุณเจนนี่
อ๋อ
ปวดท้อง
ปวดท้องค่ะเหมือนมินจะมาเลยค่ะ
งั้นต้องใช้สมุนไพรกลุ่มนี้เลย
ก็คือ
ก็จะมีกระบือเจ็ดตัว คุณนายตื่นสายที่นิยมใช้เป็นไม้ประดับอะค่ะ
เอาเหรอคะ
ตัวนี้จะช่วยแก้ปวดประจำเดือน แล้วต่อมาก็เป็นสมุนไพรแก้อาการอักเสบตามกล้ามเนื้อค่ะ
โอ้ย
ทางด้านหน้านะคะ เป็นการปลูกป่าที่ใช้ในโครงการวิจัยนะคะโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ค่ะ อืมค่ะอุ๊ยสักครู่นะคะฮัลโหลเตงแป๊บหนึ่งเขาทำงานอยู่
ผลภายในสวน
อุ๊ยแป๊บหนึ่งค่ะฮัลโหล darling now I work I work so hard What สายซ้อนค่ะหวัดดีพี่บ่าวทำงานอยู่นี่ห้าเงินแม่พี่บ่าวเนี่ยแหละโอเคแฟน
คนที่เท่าไหร่คะ
สิบหกค่ะ
น้อยไปไหมคะคุณเจนนี่
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วอะค่ะเออ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะมีสมุนไพรแก้อาการวิงเวียนศีรษะค่ะก็จะช่วยเมารถเมาเรือได้ด้วย
อ๋อได้
และตอนนี้เราก็ถึงต้นจันเทศต้นไม้ทรงคุณค่าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงปลูกไว้นะเดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะ
นี่ นี่ ไปค่ะ
จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ออกผลแล้วด้วยนะคะ
นี่
เดี๋ยว
นี่คือผลของจันเทศ
ถูกต้องค่ะ มีผลแล้วก็มีดอกด้วยนะคะ
นี่โอ้ยดอกมันเล็กน่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ ส่วนผลแก่จะอยู่ด้านบนค่ะคุณเจนนี่
สีส้มๆเหลืองๆล่ะคะ
ใช่เวลาแก่สุดมันจะแตกออกมาเป็นสองซี่
อ่า
ข้างในก็จะมีดอกจันหรือรกที่ห่อหุ้มเมล็ด ก็คือตัวนี้แหละที่นำมาสกัดเป็นน้ำมัน
ค่ะ พิมเสนนี่อ๋อโอเค
พิมเสนนั่นเองนะ ค่ะและนี่ก็คืออาคารนิทรรศการนะคะพิพิธภัณฑ์สมุนไพรไทย
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรที่ปลูกภายในสวนก็ผลิตภัณฑ์ด้านบนมาจากจันเทศทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นยาดมเขย่ายาหม่องนะคะ แล้วก็พิมเสนน้ำด้วย
นี่จันเทศอังคารจำวัดพุธบิณฑบาต
ส่วนด้านนี้จะเป็นการจำลองร้านขายยาสมัยโบราณนะคะ
แน่
อ่าด้านนู้นจะเป็นการจำลองสมุนไพรนะคะ ที่มีปลูกภายในสวนแล้วก็เป็นสมุนไพรที่โลกยอมรับด้วยนะคะ
อุ้ย
คุณเจนนี่
อุ้ยมันทำอย่างนี้แล้วมันสวยเนาะ
ค่ะเราสามารถค้นคว้าสมุนไพรเหล่านี้ผ่านจอทัชสกรีนด้านนี้ได้นะคะ
ก็คือใครมาปุ๊บเราก็สามารถแตะได้เลยใช่ไหมคะรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วโรคหัวใจกำเริบเลิฟแหละเลิฟเลิฟเลิฟเราก็แตะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ขึ้นด้านนู้นนั่นแหละคะ
มีสมุนไพรอะไรบ้างเอ่ยนะคะ อย่างเช่นกฤษณาจันชมด
ฝั่งนี้คือ
เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ หมอยาพื้นบ้านของภาคอีสานค่ะ ชื่อหมอบุญพนมแก่นนะคะ ท่านใช้สมุนไพรรักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือโรคหอบหืดนะคะโดยส่วนผสมสำคัญของการใช้รักษาโรคก็จะมีพิมเสนกับการบูร
ค่ะ อ่า อ่า
ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ปลูกภายในสวนด้วยค่ะ
แฟนโทรมาตลอดเลยอ่ะพี่อ้อได้เลยค่ะฮัลโหล
รับโทรศัพท์เลยค่ะ
ไปรษณีย์ไทยเหรอคะอ๋อกรมที่ดินโอเคค่ะสวัสดีค่ะปวดหัวเลยอ่ะพี่อ้อม
ก็เดี๋ยวถ้ามีอาการปวดหัวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปทำเวิร์กช็อปของเราก็คือพิมเสนน้ำจันเทศกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลย
ไปค่ะ นี่นะคะแล้วตอนนี้นะคะพี่อ้อมก็ เอ้ากินอะไรในสวนไปคะทำไมดูเด็กลง
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ใช่พี่อ้อมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว
ค่ะและนี่ก็คือพี่หญิงนะคะวิทยากรในส่วนของการทำเวิร์กช็อปของเราในวันนี้สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือพิมเสนจันเทศ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยไหมคะ
ยังค่ะขอกินข้าวก่อนได้ไหมคะหิวรอเล่นเริ่มเลยค่ะ
ยัง อ๋อ อ๋อ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นน้ำมันยูคาลิปตัสก่อนนะคะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อต้านการอักเสบได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำมันคาร์เนชั่นค่ะ
เออเออนี่ feel ดอกคาร์เนชั่น
ใช่ อันนี้จะเป็น
ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำมันละกำค่ะ สกัดมาจากต้น wintergreen
กินเหมือนน้ำมันมวยค่ะไม่ได้เหมือนละกำค่ะ
<laughs> ใส่ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือเมนทอน
ค่ะ
ชื่อไทยก็คือเกล็ดสะระแหน่นั่นเองนะคะ
เกร็ดสะระแหน่
ใช่ เขาจะสกัดมาจากใบสะระแหน่ ใบเปปเปอร์มินต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาเลยค่ะ คือพิมเสนนะคะ
พิมเสนนะ
จะสกัดมาจากต้นการบูรนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายด้วยการบูนไหมคะ
ใช่แล้ว การบูรจะช่วยในเรื่องของการแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ
และพระเอกของเรา
ขาดไม่ได้เลยค่ะ สารสกัดจันเทศก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผ่อนคลายนะคะ ระบบการไหลเวียนโลหิตได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะแต่งสีนิดนึงนะคะ ด้วยหนึ่งช้อนโคนกาแฟเลย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ
ปิดแก๊สนะคะ
ค่ะ
ไปแล้ว ขวดดูดีมากเลยเนาะอันนี้คือขายหรือเปล่าคะขวดนี้
ไม่ขายค่ะ ทุกตลาดนัดต้นเดือนค่ะ เราจะทำแจกแล้วก็สาธิตแบบนี้ค่ะ แล้วก็แจกค่ะแค่กดไลค์กดแชร์เพจสวนสมุนไพร
เหรอคะ อ๋อเหรอ
ผ่อนคลายจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผ่อนคลายสดชื่น
จะมีแฟนอีกยี่สิบคนเราก็คือสดชื่นได้แน่ๆเพราะว่าเรามีพิมเสนจันเทศ
ไหวใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่หญิงมากนะคะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย
ยังไงบ้างคะน้องเจนนี่
จะ <laughs> มันได้แบบรู้ถึงสมุนไพรอะไรที่ไม่รู้เลยอะค่ะจริงๆแล้วมีเยอะด้วยห้าร้อยเก้าชนิดเพลิดเพลินเหมือนกันนะคะ
ถ้าน้องเจนนี่สนใจที่จะมาเยี่ยมชมแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
อยู่เฉพาะวันจันทร์
ย่า
เก้าโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกาเลย
วันนี้ขอบคุณพี่อ้อมมากเลยนะคะที่ช่วยทำให้เจนนี่หายเวียนหัวเรื่องผู้ชายถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักมาหาพี่อ้อมได้ตลอดใช่ไหม
เรื่องสมุนไพรดีกว่าค่ะ
โอเคนะคะเรื่องความรักอย่ามายุ่งนะคะโอเคขอบคุณพี่อ้อมอีกครั้งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นวันนี้เราขอลารายการไปด้วยดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย